สวัสดีครับมื้อนี้ มาขอแบ่งน้ำมันเพิ่นไปปลูกครับ นี่ น้ำมันแปลงพี่ต้น นี่ครับเกษตรศาสตร์80ครับ
หัวหน่อยจ้ะ
นี่มาขอน้ำมันเพิ่นไปปลูก ของเจ้าของเบิดแล้วครับ จักเดือนใหญ่
8 เดือนครับ
8 เดือนครับ นี่เกษตรศาสตร์80นะครับ
มันน้อย เอาลำน้อยๆครับมาปลูก
เพิ่น นี่ครับเกษตรศาสตร์80ว่ามันดกอยู่เนาะ นี่ครับนี่เพิ่นเอาหม้องนี้ออกไปแล้ว เพิ่นว่าเที่ยวนึงก็ไปแล้วว่าซั่นได้แป้งเท่าใดเกาะมื้อนั้น
30อยู่ครับ
แป้ง30ครับ
วัดสองเทื่อเทื่อหนึ่ง31เทื่อหนึ่ง30
นี่ครับ ใคร อยากติดตามเพิ่นก็เข้าไป กด เข้าไปเบิ่งช่องเฟซบุ๊กเพิ่นได้ ชื่อ Facebook สราวุธสิริมณฑลแม่นบ่
ครับผม
ครับ ติดตามเพิ่นเฮ็ดมัน ได้หนึ่งก็ได้หลายตันอยู่ครับบ่คือของผม <laughs> นี่ครับ สังเกตหัวมันสิมีติ่งมันยามควันเฮาสิควันง่ายครับมันเป็นหัวบ่ติดเหงา นี่ครับ นี่เป็นมัน8 เดือนครับ
มันก็ดีนะนี่นะ
นะครับไปขุดไปขายตัวก้อนได้แป้ง30นะครับวัดรอบนี้30รอบนี้31นะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์80สำหรับไปต้องการพันธุ์นะครับตอนนี้นะผมบ่มีแล้วนะครับ เบิดแล้ว นะครับแต่ว่าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาถามเพิ่นเบิ่ง แต่เพิ่นจงไว้อีกแปลงอื่นอีก <laughs> ก็ติดตาม Facebook ได้ครับสราวุธสิริมณฑลครับ นี่ครับเกษตรศาสตร์80บางนี้ก็สิประมาณเกือบงาน
เก็บงานแล้วโม
ก็เบิ่งหัวครับ
โอ้ย
หัวดกดีครับ นี่นะ มัน8 เดือนนะครับ นี่ก็สิพากันมาตัดไปปลูกนะครับนี่ มาขอแบ่งขอ ซื้อเพิ่น ของเจ้าของว่ามีให้เจ้าของบ่พอปลูกนะครับ
เสียดายอยู่เลยครับเสียดายไว้เต็มขวบ
แต่อีก4 เดือนเนาะ
อีก4 เดือนนี่สุดยอดเลยครับ
เพียงมันอีกหลายเนาะ
ตันแท้
นี่นะครับหัวมันเกษตรศาสตร์80ของผมบ่ค่อยได้ถ่ายลงครับของผมมันว่าแปลนจังสีจักแปลงครับ <laughs> มีแต่หญ้า บ่มีมันเลย เอาในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับฝากตามมากันครับใกล้ค่ำแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ